เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าววันนี้ไม่กินข้าวเย็นสองทุ่มท้องร้องหิวก๋วยเตี๋ยวเยาวราชหิวนู่นหิวนี่ มันก็ไม่เกิดแต่มันมันตัดมันคิดกับมุมกลับกันว่าถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราไม่จะทำตอนไหน
ออสกินยาไหม
เดี๋ยวเราจะขยับรูปตุ้มไป เก้าสิบสาม ยัง เก้าสิบเอ็ดก็ยัง เก้าสิบก็ยังตกอีก แปดสิบเก้าก็ยังตกอีก <laughs> ตอนนี้ลดไปแล้ว กิโลครับ อย่าบอกว่าผมทำได้นะฮะ สวัสดีครับดีเลิศประเสริฐศรีนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยเหลืออีกหมื่นกว่าๆนะครับจะถึงแสนแล้ว ก็วันนี้เรามาใน อี พี งดมันเข้าพรรษานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเข้าห้องพยาบาลก่อน <laughs> มาตรวจร่างกายก่อนว่าร่างกายผมมันจะ โอเคหรือเปล่านะฮะ ปกติทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมจะเข้าห้องพยาบาลทุกวันเลย เข้ามาทำอะไรพี่บุ๋มอ่ะพี่บุ๋มหายไปไหน ทุกเช้าที่ผมจะมาทำอะไร
ชั่งน้ำหนักค่ะ
ไม่ได้มาทำอะไรไม่ได้มาทำแผลไม่ได้มากินยานะจะมาชั่งน้ำหนักแล้วก็ทุกคนจะเห็นตั้งแต่คลิปแรกว่าผมจะมีเครื่องชั่งน้ำหนักประจำของผมคือ เครื่องนี้ ถามว่าทำไมมีชั่งเครื่องนี้นี่เครื่องนี้เพราะว่าตอนที่ผมมาชั่งวันแรกก็คือ มันไปตั้งอยู่ใต้ตึกสิบห้าเพราะว่าตอนนั้นไว้ให้เด็กชั่งเหลือตัวนี้ตัวเดียว ก็เลยต้องชั่งตัวนี้ประจำเพื่อความเขาเรียกว่าเพื่อความอะไรนะ
แม่นยำแม่นย
อ่าเพื่อความแม่นยำของร่างกายผมเพราะว่าเครื่องชั่งน้ำหนักแต่ละเครื่องเนี่ยมันอาจจะแบบถ่วงดุลไม่เท่ากัน ผมก็เลยเลือกเครื่องชั่งอันนี้ว่าเครื่องชั่งหมูนะฮะวันนี้ก็มาชั่งว่าผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน
ำหมูจะหนักกี่โล
แปดเก้า หนึ่งเดือนกี่วันวะ
<laughs>
อ๋อหนึ่งเดือนยี่สิบวันเพราะว่าผมเริ่มตั้งแต่วันแรกคือวันเข้าพรรษา วันแรกที่ผมชั่งทุกคนจำได้คือตอนนั้นผมน้ำน้ำหนัก เก้าสิบสี่กิโล อันนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนยี่สิบวันนะครับเดี๋ยวเรามาชั่งกัน ตอนแรกนะครับน้ำหนัก เก้าสิบสี่คือตรงนี้ นะครับแปดสิบแล้วก็สิบสี่เป็นเก้าสิบสี่นะฮะแต่ว่าตรงนี้มันไม่ตรงกลางเดี๋ยวเราจะขยับรูปตุ้มไป เก้าสิบสาม ยัง เก้าสิบเอ็ดก็ยัง เก้าสิบก็ยังตกอีก แปดสิบเก้าก็ยังตกอีก แปดสิบแปด ก็ยังตกอีกครับลุกเกิดอะไรขึ้นฮะ
น้ำหนักเพิ่ม
<laughs> น้ำหนักลดดิเอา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 นี่ฮะ อามาเก้าแปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดจุดห้าเฮ้ยมันใช่เหรอ
เขามีแต่ร้องได้ให้ล้านเนี่ยลดได้ให้ล้าน
ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้ว
ก็ประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดห้า กิโลตอนนี้ลดไปแล้ว หก จุดห้า กิโลครับ อย่าบอกว่าผมทำได้นะฮะเพื่อความแม่นยำอีกครั้งหนึ่งผมก็จะมาชั่งตัวนี้นะฮะนี่ ชั่งตัวนี้เพื่อความแม่นยำนี่ก็ อันนี้จะเป็นเก้าสิบหกเนาะ เก้าสิบหกจุดห้า กับ เก้าสิบเจ็ดเนาะ ประมาณเนี่ยเนาะประมาณ
แปด
เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเนาะแต่
แปดสิบ
แต่คือผมจะใช้เครื่องชั่งอันนี้เป็นหลักนะครับ ก็ผ่านมาหนึ่งเดือนยี่สิบวันนะที่บอกคือน้ำหนักผมลดลงและสิ่งที่สำคัญครับดูครับ
เอ้า เสื้อหายตึงแล้วเหรอ
เสื้อตัวนี้จะตึงมากตัวเนี้ยจะตึงแบบนี้เลยตอนนี้กางเกงครับ นี่ฮะ <laughs> กางเกงผม แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับคือ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนี่ นะฮะอันนี้คือผมเห็นรูปนี้ผมแบบผมเกิดความภาคภูมิใจมากว่าเฮ้ยเราทำได้นะเพราะว่าปกติว่าตั้งแต่เราลดน้ำหนักมาเนี่ย เรา คิดว่าเราทำไม่ได้พอเราไม่เห็นรูปเนี่ย เออเฮ้ยมันเป็นกำลังใจให้เราครับ ก็นี่แหละครับเป็นสิ่งดีๆที่ผมจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะฮะแล้วก็กิจวัตรประจำวันผมก็ปกติทุกอย่างก็คือกินข้าวกินอาหารปกติอาจจะมีกินหวานบ้างกินชานมบ้างแต่ผมควบคุมนะครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยจะเป็นไปได้คือจะไม่กินเลยอาจจะมีศุกร์เสาร์กินบ้างเล็กน้อยนะฮะแล้วก็พวกเครื่องดื่มเครื่องอะไรก็กินปกติแต่กินไม่เยอะนะครับสิ่งที่สำคัญคือเรากินแล้วเรารู้ตัวเองขอให้รู้ตัวเองแล้วขยันออกกำลังกายเท่านั้นแหละครับทุกคนก็สามารถทำได้ครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็เดี๋ยวผมมีทำอะไรบ้างเดี๋ยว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 ผมจะตัดต่อให้ดูนะว่าวันวันหนึ่งผมทำอะไรบ้างนะครับผมอาจคลิปเนี้ยหายไปประมาณสักสามสัปดาห์เลยเพราะว่าผมยังไม่กล้าลงเพราะว่าหนึ่งผมไม่เชื่อว่าผมน้ำหนักผมจะลดแต่มันก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเออตอนแรกสายรอบพุงเนี่ยที่วัดไปตอนแรก สี่สิบสองจุดห้า นิ้ว ตอนนี้ที่ไปวัดก็คือเหลือ สามสิบเก้าจุดห้า นิ้ว หายไป เท่าไหร่สามนิ้วไหม
สามนิ้ว
สามนิ้ว นะครับเนี่ยสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมาก ก็ที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าผมกินปกติแต่ผมกินน้อยปลาท่องโกแล้วก็
แล้วปะทังก็
ขนม
ว่าพระจันทร์
ขนมไหว้พระจันทร์ผมก็กินปกตินะแต่ผมเลือกกินกินน้อยกินหนึ่งชิ้นปลาท่องโกผมก็จะซับน้ำมันเยอะๆวิธีการของผมคือฉีกมืบ นี่ ผมจะกินแค่นี้นะฮะแล้วก็ผมก็ นี่ฮะแล้วก็จะใช้กระดาษเช็ดชู่ซับน้ำมัน อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โอ้ยอย่ากินเลย
อย่างนี้ นี่ทุกคนดูที่กระดาษทิชชู่มันจะมีน้ำมันอยู่เห็นไหมนี่มันยังซับไม่หมดนะผมก็จะเอาออกอีก นี่ฮะผมจะซับรอบสองอีกนี่ ฟืบฟืบ ฟืบ นี่ฮะ ถามว่ากินเพื่ออะไรครับกินเพื่อความอยากครับก็กินแค่นี้ อร่อยครับผมจะมีอาหาร ของผมอยู่ในตู้เย็น นี่ ฟืบ อาหารของผมก็ ฟักทอง นึ่งครับ เนี่ยซื้อฟักทองมาแล้วก็จะมี อกไก่เซเว่นนะฮะเอาไว้กินด้วยนี่อกไก่เซเว่น แล้วก็จะมี น้ำขิง ถุงละสิบบาทไปซื้อหน้าเซเว่นซอยพัฒนาการห้าสิบสามซื้อเอาไว้ครั้งละสองไว้กินตอนเย็นนะฮะน้ำขิงไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ฟักทองผมก็จะใส่เว็บกินตอนเช้ากลางวัน ส่วน กาแฟผมผมก็จะกินอเมริอเมริกาโน่นะครับไม่ใส่น้ำตาลนี่คือตัวนี้ ตัวนี้คือ วิสานะครับคุณครูที่ร่วมอยู่ในห้องด้วยกันเขาซื้อมาไว้ผมก็จะได้รับอานิสงส์จากเขามากิน ทุกวันเลยไม่เสียตังค์ด้วยวันละซอง แต่บางทีก็จะไปซื้อกาแฟ black coffee ไม่ใส่น้ำตาลของ เอ่ออเมซอนมากินด้วย กาต้มน้ำที่นี่ก็จะพิเศษนิดนึงระบบ manual นะฮะเปิดข้างบน แล้วก็ตัก แล้วก็จะได้ ฟักทอง สุกยังโอเคกำลังร้อนๆกำลังกินได้อร่อย ไม่ให้ร้อนมากนะฮะ นี่ครับอาหารเช้าของผมก็จะประมาณนี้นะฮะบางวันก็จะมีผักบ้างวันๆก็จะกินข้าวบ้างแต่วันนี้ก็จะไม่รู้ว่าผมกินอะไรบ้างถึงน้ำหนักได้ลงได้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะฮะนี่ฮะฟักทอง ที่ผมกินประจำ รสชาติ ฟักทองที่ผมไปซื้อมาตรงร้านอาหารตามสั่งโจอี้นะฮะ ก็ผมผมเพิ่งรู้ไม่กี่วันมาเองเพิ่งจะรู้มาสัปดาห์ที่แล้วว่าที่ร้านโจอี้มีขายฟักทองนึ่งด้วย ผมก็ไปซื้อกินประจำ ฟักทองที่นี่อร่อย ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะแต่ความหวานของฟักทองเนี่ยมันอืมมันกินได้ในระดับหนึ่งมันมันมันไม่น่าเบื่อแรกๆวันแรกที่กินคือกินแล้วมันน่าเบื่อไม่อยากจะกิน แต่กินยังไงให้มันมีรสชาติก็เออกินไป นะบางวันผมก็ ซื้ออกไก่มากินด้วยแต่ไม่กินทุกวันนะวันนี้เห็นสเต็กอกไก่มันน่ากินก็เลยลอง ซื้อมาจากเซเว่นนะฮะ สเต็กอกไก่ อืม อร่อยครับนี่แนะนำ ทำให้การกินฟักทองมีรสชาติไปในตัว แล้วก็พยายามกินน้ำเยอะๆบางทีก็กินน้ำเปล่า ช่วงนี้เขาเห็นมีน้ำวิตามิน น้ำยันฮี ผมก็ลองกินดูนะครับว่ามันโอเคเปล่า แต่รสชาติมันหวาน แต่ในนี้เขาบอกว่าไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์หมดเลย นะฮะ นี่ สเต็กนี้อร่อยดีแต่แพงมาหน่อย
อะไรนะ
สเต็กไก่อกไก่
ไก่อ้นไม่ชอบมันแห้ง
อืมอันนี้ฉ่ำนะ
แห้ง
เป็นไงบ้างเห็นผมทำภารกิจลดน้ำหนักมาได้ประมาณหนึ่งเดือนยี่สิบวันละ เป็นไงบ้าง
รู้สึกดีนะน้องจะได้หล่อๆเนี่ย
เห็นความเห็นความแตก
หุ่น smart เห็นความแตกต่าง พุงเริ่มยุบลง
อันนี้พูดความจริงนะผม ผมอยู่กับตัวเองใช่ป่ะ ผมไม่รู้ว่าตัวเองลด
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ว่าตัวเองลด
เหรอ
จนมาดูรูป
โอ้ยตอนนั้นเธอเต่งตึงมาก
สุดตามจริงเสื้อตัวเนี้ย อย่างนี้เลย
อืม เต่งตึงมากเลยแต่ไม่กล้าจะพูดว่าเมื่อไหร่ออฟจะลดความอ้วนสักที
พอมาทำแล้ว
อืมโอเคเยี่ยม เห็นผล
เห็นผลครับ ก็อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่
กำลัง
กำลัง กำลังหรือคิด มัน มัน
จะอืม
มันอย่างนี้นะอาจารย์แหม่มมันยังไงล่ะ ผมคิดจะ จะ จะ จะ
อืมจะมานาน
มันสองปีสามปีสี่ปี
เหรอ
พอสมมุติว่าวันเนี้ยบอกว่าจะลดน้ำไอ้พรุ่งนี้
แต่เธอไม่กล้าพูดเลยเนาะว่าเธอจะลดเนาะพี่ก็ฟังอยู่นะแต่เธอไม่บอกว่าเธอจะลด
ใช่ มันอย่างเงี้ย
แต่พอว่าปุ๊บ
ผมคิดกับตัวเองนะว่า พรุ่งนี้ เออ วันนี้จะลดละ แต่ตอนเย็นน่ะ
เดี๋ยว
เพื่อนน่ะเข้าใจไหมชวนไปกินนู่นกินนี่
อืมชวน
มันก็ไม่ได้ลด มันจะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย บ่อยมากเลย
มันต้องประกาศเนาะ
ใช่
มันต้องประกาศนะ
ประกาศให้โลกรู้ไปเลย
อืมใช่
เคยคิดเดี๋ยว
ประกาศ
เดี๋ยว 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 อ้าว วันนี้ไม่กินข้าวเย็น สองทุ่มท้องร้อง หิวก๋วยเตี๋ยวเยาวราช เยาวราชซอยพนา
สั่ง
หิวนู่นหิวนี่ มันก็ไม่เกิด แต่มัน มันตัด มันคิดกับมุมกลับกันว่า ถ้าเราไม่ทำตอนเนี้ย เราไม่จะทำตอนไหน
ออสกินยาไหม
ไม่
เหรอ
ผมไม่กินยาเลยครับอันนี้สาบานเลย
เยี่ยมมากเลยเนี่ยตรงนี้อ่ะ
ผมไม่กินยาสักเม็ดเลย ไม่กินอะไรเลย
นี่มันยากมากเลยนะแต่คนกินยานี่มันยังมันยังลดง่ายกว่าหมายความว่ามันถูกบังคับด้วยด้วยความอยากของร่างกายมันจะลดลงไง
อืม
ถ้าคนกินยานะแต่อันนี้เรายังเป็นปกติไงเรายังอยากเรายังแต่เราต้องฝืนจิตใจตัวเองอะเนาะ
ครับ อืม ใช่
มันต้องฝืนจิตใจตัวเองโอ้โหเนี่ย
ผมไม่กินยาสักเม็ดเลยถาม
ไม่มี
ถามอาจารย์
ไม่มีตัวช่วยอย่างอื่นเลยนอกจากจิตใจโอ้โหฝึกความเข้มแข็งของจิตใจนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
ใช่ ถามอาจารย์แหม่มได้เลยว่า ผมกินของหวานไหม ผมก็กิน
นิดนึง
กินบ้าง แล้วก็ชาหนึ่งก็กินบ้าง แล้วก็คาปูชิโน่หวานเล็กน้อยก็กินบ้าง แต่ไม่ได้กินประจำเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อน
แต่ก่อนไม่ได้
กินทุกวัน
ใครออกไปนี่ต่อมอยากมันขึ้นเลย
ใช่ ตอนนี้ก็ได้กาแฟของนิสา กาแฟฟรี <laughs>
<laughs>
ก็อยากจะฝากทุกคนนะฮะคลิปนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการกิน กินยังไงให้รู้จักตัวเอง กินยังไงให้ร่างกายได้รับพลังงานเพียงพอ อย่ากินเกิน กำลังกำลังกาย เกินที่จะรับ ผมไม่มีความรู้เรื่องการลดความอ้วน ไม่รู้กับ เรื่องของแคลอรี่ เรื่องของปริมาณอาหาร รู้อะไร รู้ด้วยตัวเอง มีคนแนะนำหลายอย่างมาก แต่คือว่ามันแนะนำแล้วมันไม่รู้จะฟังใครอ่ะ ไม่รู้จะฟังใครเลย เออเลยฟังตัวเองเลยกว่า ตัวตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแค่นั้นพอนะฮะ แล้วก็คุณก็สามารถทำได้นะฮะ สิ่งตรงนี้สิ่งที่สำคัญ อยากให้คุณ เกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็ต้องตั้งใจ ผมเชื่อว่าถ้าคุณตั้งใจหนึ่งอาทิตย์แล้วคุณสามารถทำได้ ต่อต่อไป ที่ผมมาทำเนี่ยผมไม่ได้ทำตลอดชีวิตนะ ผมแค่ขอหน้าท้องผมหายไป แล้วผมก็จะกินปกติ แต่กินอาจจะรู้ปริมาณในการกินเท่านั้นเองนะครับ ฝากเอาไว้ด้วย